สวัสดีค่ะแฟนๆ แพรว วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับต๊อบ-อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาแห่ง King Power ที่จะมาเปิดใจกับ สิบ เหตุผลที่เขาสามารถนำพาเลสเตอร์ซิตี้ก้าวสู่แชมป์ฟุตบอลอังกฤษประสบความสำเร็จและได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก
วันที่ขึ้นชั้นเนี่ยเราเห็นคนออกมาร้องไห้ออกมายินดีเดินมาหาผมร้องไห้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาอายุแก่มาแปดสิบถือไม้เท้ามาเขาเชียร์บอลมาตั้งแต่อายุเก้าขวบ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเก้าขวบเขามีวันนี้เพราะว่าพวกคุณขอบคุณมากจากใจร้องไห้
จากแชมเปี้ยนชิพสู่พรีเมียร์ลีก จนล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมาครอง ครั้งแรกในรอบ สามสิบเจ็ด ปี เป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วว่า ทีมจิ้งจอกสีน้ำเงินไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้แชมป์มาเพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะความร่วมมือร่วมใจของคนในทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาบริหารสโมสรภายใต้การนำของต๊อบ-อัยยวัฒน์ที่พลิกทีมฟุตบอลเล็กๆที่เกือบจะตกชั้นให้ผงาดขึ้นมาได้ จากเด็กชายที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลและชอบฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ อ่านหนังสือพิมพ์ Star Soccer Sport Pool คุยกับเพื่อนเรื่องฟุตบอลเป็นประจำ และเคยฝันว่าถ้าเป็นเจ้าของสโมสรจะทำให้ทีมเป็นอย่างที่ใจหวัง ดูเหมือนว่าความเพ้อฝันสนุกๆของเด็กชายคนหนึ่งก็ได้กลายมาเป็นเรื่องจริง ซึ่งต๊อบ-อัยยวัฒน์เผยว่า พอวันหนึ่งได้มาเป็นเจ้าของสโมสรจริงๆ ก็รู้สึกประหลาดดีเหมือนกัน ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ต๊อบ-อัยยวัฒน์ได้เล่าถึงการเข้าไปนำทีมเลสเตอร์ซิตี้ ตั้งแต่การตัดสินใจซื้อสโมสรของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา ที่ใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาที และใช้เงินกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ เพียงแค่ปรับปรุงสโมสร พร้อมกับบอกให้เขาเข้าไปดูแล ซึ่งต๊อบ-อัยยวัฒน์ก็ได้กล่าวว่า ผมฟังแล้วก็ช็อกไปแป๊บหนึ่ง รู้ว่าไม่ง่ายแต่ก็รับปากว่าจะทำให้ดีที่สุด ไปดูกันเลยค่ะว่า สิบ เหตุผลที่ทำให้ทีมฟุตบอลขนาดเล็กอย่างเลสเตอร์ซิตี้กลายมาเป็นทีมชั้นนำระดับโลก จากการบริหารของต๊อบ-อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานบริหาร King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง สร้างความมั่นใจให้กับทีม ต๊อบ-อัยยวัฒน์เล่าว่ากว่าที่จะทำให้ทุกคนเชื่อมั่นก็ใช้เวลาอยู่เกือบปี เขามีวิธีเดียวคือพิสูจน์ให้เห็น เพราะหลังจากที่อ่านรายละเอียดของสโมสร เขาก็ได้เขียนคำถามที่อยากรู้ แล้วเรียกผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆมานั่งคุยคนละ สาม ชั่วโมง โดยเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม ตัวเขาแทบไม่ได้กินข้าว ทำแบบนี้อยู่ สองถึงสาม สัปดาห์ จึงรู้ว่าคนนี้เก่งด้านไหนควรให้ทำอะไร สอง วางโครงสร้างใหม่ให้สโมสร ในตอนแรกเลสเตอร์ยังทำงานไม่ค่อยเป็นระบบ พอรู้ปัญหาต๊อบ-อัยยวัฒน์จึงกลับเมืองไทยให้คุณวิชัยส่งเจ้าหน้าที่แผนกบัญชี ไอที ร้านค้าและฝ่ายบุคคลของ King Power ไปที่อังกฤษกับตัวเขา สอง สัปดาห์เพื่อที่จะไปผ่าตัดบริษัทกัน สาม เริ่มแผนผ่าตัดแผนกแรก ต๊อบ-อัยยวัฒน์เล่าว่าเขาทำงานพร้อมกันหลายส่วน ยกตัวอย่างร้านขายของที่ระลึกโดยเขาให้พนักงานช่วยเขียน wish list ตัวเขาจะได้รู้ว่าปัญหาคืออะไรและได้ใช้วิธีเดียวกันกับทุกแผนก เพราะเขาอยากเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นในสโมสรบ้าง สี่ ไม่โฟกัสแค่ซื้อนักบอลเก่ง
เจ้าของส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปโฟกัสเรื่องซื้อนักเตะให้ดีแล้วก็ให้ขึ้นชั้นแต่ระบบข้างล่างคือไม่ได้ไม่ได้ดูก็คงไม่ไม่สนใจเราก็ทุ่มเลยจ่าย ทำให้มันดี
ห้า พัฒนาทุกอย่างควบคู่ไปกับการพัฒนานักเตะ ต๊อบ-อัยยวัฒน์ใช้เวลา สอง ปีแรกไปกับการพัฒนาทุกอย่าง ตั้งแต่สนามฟุตบอล ที่นั่งคนดู ห้องพักนักกีฬา ฟิตเนส ร้านขายของที่ระลึก ควบคู่ไปกับการพัฒนานักฟุตบอล โดยการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใช้ เช่น พอนักฟุตบอลตื่นตอนเช้า ให้ใช้เครื่องตรวจว่าคนฟิตน้อยที่สุดคือใคร ให้เห็นพร้อมกันทั้งทีม ต๊อบ-อัยยวัฒน์กล่าวว่า นักฟุตบอลเขาก็มืออาชีพนะครับ เขาพร้อมปรับปรุงตัว เพียงแต่ผมอยากได้ระบบวัดผลที่ชัดเจน ไม่ใช่นักฟุตบอลคนนี้เก่งมากแต่ความฟิตต่ำ เพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่บอกได้ว่าคุณเล่นได้แค่ ห้าสิบ นาทีหรือเต็มเวลา ช่วยให้โค้ชตัดสินใจง่ายขึ้นในการเลือกนักฟุตบอลหรือเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงสนาม ซึ่งนี่คือสิ่งที่ต๊อบ-อัยยวัฒน์ลงทุนตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำทีม หก เชื่อในตัวเลขไม่ใช่แค่ชื่อเสียง
ผมเชื่อในในตัวเลขเยอะ ผมเป็นคนไม่ค่อยเอาเนื้อตาคนมาบอกเราผมเชื่อ ผมเชื่อคนยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลามาขายนักเตะผม ถ้าไม่ดีจริง ถ้าสถิติไม่ดีจริง ผมก็ไม่ซื้อ เราเชื่อว่าวิดีโอตัวนี้ดี เราเชื่อว่าสถิติเขาดีแล้ว แต่มันไม่พอ มันต้องมี report อื่น นิสัยเขาเป็นยังไง ที่บ้านเขาเป็นยังไง ตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยผมใช้ตาคน ตอนแชมเปี้ยนชิพเนี่ย ชื่อดี ตัวดี ผู้จัดการเลือก แล้วเรารู้จักด้วยว่า เอ้ย คนนี้เก่ง ผิดไม่รู้กี่คน เราก็เรียนรู้ ผมก็เลยเปลี่ยนระบบวิธี report เปลี่ยนระบบว่า analysis ยังไง ถ้าเกิดจะ report แค่นักเตะคนนี้ scout คนนี้เห็นบอกว่าได้เกรด A ผมบอกว่า A มาจากไหน เขียนแต้มมาว่าอะไรทำไมถึงเป็น A อันที่สองคือ movement เขาเป็นยังไง เขา cover ได้ดีแค่ไหน เขาวิ่งยังไง ไม่ใช่แค่บอกว่าเล่นเก่งพอมันไม่พอ ก็ scout คนเดียวที่ report เนี่ยไม่พอ ผมเอา สี่ คน แล้วก็อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมานั่งยำรวมกันดูวิดีโอ คุยกับผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการไม่ชอบผมไม่เอาเลยนะ ผมก็จะมีทีมอยู่ สี่ คน ผู้จัดการผม football director head scout ถ้า สี่ คนไม่เห็น ไม่เอา
เจ็ด ใช้วิธีบริหารแบบคนไทย
เราใช้วิธีบริหารแบบคนไทยเยอะ ก็คือเราเข้าไปใส่ใจ คุณพ่อกับผมที่ใช้เวลาตอนขึ้นพรีเมียร์ลีกนะ มากกับนักกีฬา สร้างให้เป็นทีมเวิร์คให้ได้ เล่นเสร็จก็มีไปกินข้าวกันบ้าง คุณพ่อพาไปเลี้ยงข้าว ใช้เวลาแบบครึ่งบ่ายกันอะไรเงี้ย วันหยุดคริสต์มาสก็เอา family มาเลย ทุกคนจัดปาร์ตี้ให้ที่สนาม เราพาไปทะเล เราพาไปภูเก็ต เราพาไปนู่นไปนี่เห็น คือเขาก็ relax barrier ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเจ้าของกับนักเตะมันน้อยลง
แปด การสื่อสารภายในองค์กร การสื่อสารภายในองค์กรทั้งอีเมลหรือระบบโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางให้ทุกคนในบริษัทตั้งแต่คนที่อยู่ล่างสุด ก็สามารถส่งข้อความมาคุยกับผมได้ จะมีภาพของผมเข้าไปอยู่ในองค์กรมากขึ้นว่า ซี อี โอ พูดว่าอะไร บริษัทจะเดินไปทางไหน เก้า ไม่เหลิงไม่คิดว่าเราเก่ง
ผมว่าการที่ได้แชมป์แล้วป้องกันแชมป์ยิ่งใหญ่กว่าไหม ผมไม่มองว่าเราป้องกันแชมป์เลยอะผมมองว่าเราก็เป็นทีม คือนโยบายผมบอกไปแล้วเมื่อเมื่อแพ้เฮาแมตช์แรก เพราะว่านักเตะผมคิดว่าตัวเองเป็นเทวดา ถ้าใครพูดถึงว่าเป็นแชมป์ปีแล้วอีกผมปรับเงินทุกคนนะ ไม่ใช่แค่นักเตะ ส่งเป็นนโยบายบริษัทเลยว่าเลิกพูดแล้วว่าเป็นแชมป์บอกไปเลยว่าเป็น underdog เหมือนเดิม ทีมรองบอลเหมือนเดิม
สิบ คำสอนของคุณพ่อเป็นแบบอย่างให้ลูกๆ คุณพ่อให้อิสระทุกคนได้เลือกในสิ่งที่ต้องการ มีเรื่องเดียวที่ท่านเคยคิดบังคับคือไม่ให้ทำธุรกิจ เพราะคุณพ่อไม่อยากให้ลูกเดินบนถนนที่ท่านเองก็รู้ดีว่าเหนื่อยยากแค่ไหนแต่พวกเราไม่ยอม แม้แต่เรื่องเรียนคุณพ่อก็ไม่เคยบังคับ ท่านไม่คิดว่าการเรียนคือเส้นทางเดียวที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
สอนอยู่สักสี่ห้าอย่าง บอกว่าหนึ่งคือกตัญญูกับคนที่มีบุญคุณ เรื่องใหญ่มากนะครับ
นี่คุณพ่อให้ความสำคัญมาก
ใช่ อันที่สองคือตรงเวลา สำคัญมาก แล้วก็เรียนให้เร็ว ถ้าทำงานนอกจากประเด็นให้ถูกว่าอะไรคืออะไรให้เร็ว เร็วกว่าคนอื่นเมื่อเร็วกว่าคนอื่นแล้วคุณก็จะสำเร็จ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
อันที่สี่ใช้คนให้ถูก ถ้าใช้ผิดก็ผิด มันไม่ได้เดินหรอก
อืม
แต่ใช้ถูกคนงานง่ายงานยากทำได้หมดผมเคยบอกคุณพ่อว่าคุณจะจ้างคนสักสองหมื่นหรือสองแสนคนเนี่ยออกมาฉลองให้คุณเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ผมคิดไม่ออกเลย แล้วต้องมาแบบปลื้มปิติจริงๆมาด้วยสีหน้ายินดีเอาเงินมากองเลยผมว่าไม่มีใครทำได้ผมบอกเนี่ยเงินซื้อไม่ได้นะอ่ะผ่านไปแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้แชมป์คน สองแสนห้าหมื่น ในเลสเตอร์ออกมาฉลอง สองแสนสี่หมื่น นิดๆภาพมันไม่เหมือนกันตรงที่เขาไม่ได้แค่เฉลิมฉลองอ่ะผมเห็นปรากฏการณ์ว่าทุกคนที่เป็นคนที่เชียร์เลสเตอร์ทั้งโลกเนี่ยดีใจวันที่นาทีที่ชนะเนี่ยที่ได้แชมป์เลยเนี่ยหน้าสนามมันมีคนออกมาประมาณ สองพัน คนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กเอเชียยุโรปแอฟริกาทุกชาติอะผมเห็นหมดเลยอะและกระโดดร้องเพลงกอดกันเล่นดนตรีเฉลิมฉลองกินเหล้ากินเบียร์กันผมว่าปรากฏการณ์ที่แบบทุกชนชาติทุกชนชั้นอะมันกอดเล่นกันได้อะด้วยความที่แบบว่าแค่ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งได้แชมป์มันเห็นว่ามัน powerful จริงๆมันไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่ทีมเล็กๆได้แชมป์นะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของ inspiration ให้คนทั้งโลกเห็นว่าถ้าคุณทำดีถ้าคุณทำถูกมัน success ได้แล้วเขายินดีกับคุณแค่ไหนกับสิ่งที่คุณทำ
ครั้งหน้าแพรวจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้คุณคุณฟังกันอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ